Movie Shake สนับสนุนโดยเครื่องดื่มโค้กไม่มีน้ำตาล
สวัสดีครับ ได้เวลาของ Movie Shake กับผมวีระวีโรจน์นะครับ ที่จะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการภาพยนตร์กันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์สำหรับช่วงนี้เรามาติดตามข่าวนี้กันก่อนครับ Sony Pictures ได้เตรียมสร้างหนังซูเปอร์ฮีโร่มาเวลเรื่องใหม่ที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวพันกับ Spider-Man อีกเรื่องนั่นก็คือ El Muerto ครับ โดยผู้ที่จะมารับบทนำก็คือ Bad Bunny ศิลปินแรปเปอร์ที่มีเพลงติดอันดับและเป็นเจ้าของรางหรือชื่อจริงของตัวละครก็คือฮวนคาร์ลอส เอสตราดาซานเชส นักกีฬามวยปล้ำอาชีพของมาเวลที่ได้รับพลังพิเศษมาจากการสืบทอดหน้ากากต่อจากคุณพ่อ เมื่อสวมหน้ากากก็จะมีพลังพิเศษ และเขาเคยต่อสู้กับสไปเดอร์แมนบนเวทีมวยปล้ำกับการเดิมพันว่าใครจะเป็นผู้ถูกถอดหน้ากาก และถือเป็นตัวละครซูเปอร์ฮีโร่ลาติโนคนแรกที่โซนี่จะสร้างครับสำหรับ Bad Bunny แล้วเนี่ยนอกจากจะเป็นศิลปินแรปเปอร์เขายังเคยขึ้นสังเวียนมวยปล้ำของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี มาก่อนด้วยครับ โดยในส่วนของ El Muerto มีการวางกำหนดฉายในอเมริกาช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสี่ ต้องรอลุ้นรอติดตามกันต่อไปแล้วครับ เอาละครับ แล้วกลับมา Movie Shake กับวีใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ ส่วนตอนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
Movie Shake.